นะครับเดินทางมาถึงคู่เอกของรายการแล้วครับ ประกายเพชร อีมิเน้นท์แอร์พบกับแก่นสวนศศิประภายิม คู่นี้มีการต่อน้ำหนักกันสองปอนด์นะครับ เจ้าประกายเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบสองส่วนแก่นสวนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับไปดูประวัติคร่าวๆกันก่อนเลยครับ ประกายเพชรยี่สิบสี่ปีเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับ จากวังสมบูรณ์สระแก้วนะครับฟิตซ้อมที่ค่ายมวยอีมิเน้นท์แอร์ครับสุขุมวิทร้อยหนึ่งกรุงเทพมหานคร มีทนายต่อยนะครับคุณสมบูรณ์นิรุตติเมธีเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ เจ็ดสิบเอ็ดครั้งครับชนะห้าสิบหกเสมอสองแพ้สิบสาม ผลงานล่าสุดนะครับชนะน็อกเจนเชิงอพิริยะพินโยไว้ครับที่สนามมวยลุมพินีแห่งนี้ครับ
เอาครับส่วนมุมน้ำเงินครับทางด้านแก่นสวนนะครับอายุสิบแปดปีครับเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายศศิประภายิมนะครับมีมิสเตอร์กบครับถากูลผ่องสุภานะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการครับ ชกมาทั้งหมดเจ็ดสิบห้าครั้งครับชนะห้าสิบห้าเสมอสิบ เสมอแปดครั้งนะครับแล้วก็แพ้ขออภัยนะแพ้สิบแปดครั้งเสมอสองครั้งด้วยกันนะครับเป็นมวยเข่าในครับ
ก็ที่น่าสนใจก็คือสิบเอ็ด สิบสองไฟหลังนะครับทางด้านของแก่นสวนนี่ชนะติดต่อกันมาถึงสิบเอ็ดไฟด้วยกันนะครับ แล้วก็มาแพ้ไฟล่าสุดนะครับที่วิกหมอชิดแพ้ต่อยอดบัวเงินสอเสือเพชร รุ่นน้องเจอกับรุ่นพี่นะครับแม่เจ้ากุดนี่มองหน้าขู่รุ่นน้องหน้าดูเลยนะครับ เจ้ากุดกตัญญูครับประกายเพชรอีมิเน้นท์แอร์ครับ
มาก็เสียเปรียบรูปร่างครับต้องตีหน้ายักษ์ขู่ไว้ก่อนครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนของเราครับไม่มีท่านไม่มีเราครับขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซินเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่านะครับซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยาธาตุน้ำขาวไทยนครเบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิเส้นได้ตัวกลมเม็ดเดียวครั้งเดียวเบนด้าห้าร้อยแอนตาซินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและรักษาโรคกระเพาะอาหารนะครับสองสรรพคุณในขวดเดียวแอนตาซินเยลไดฟีลีนใช้บรรเทาอาการปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวแอร์อีมิเนนต์เย็นทั่วไทยก้าวไกลระดับโลกและขอบคุณโยโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาครับ
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์ยาบำรุงร่างกายแจ็คทูนะครับ มอบดูเดือดคนละ ห้าพัน บาทครับกาแฟโฟกัสมอบดุเดือดเพิ่มเติมให้อีกคนละ สามพัน บาท โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ ศูนย์โชว์รูม ยี่สิบเอ็ด แห่งครับศูนย์ซ่อม สิบเก้า แห่งแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ มอบรางวัลจอมพลิกล็อกประจำสัปดาห์นะครับแม่ตอนนี้ต้องบอกว่าทางด้านของดาวใจมีโอกาสได้ลุ้นนะครับเบียดแซงเพชรสหรัฐไปได้นะครับมีโอกาสได้ลุ้น หนึ่งหมื่น บาทนะครับจากคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและก็แอนตาซินนะครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางใครทำได้เอาไป สามหมื่น บาทครับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทนะครับขอบพระคุณนายห้างวินัยวีระภุชงค์ที่ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดมา
มาเทียบสัดส่วนคู่เอกบนเวทีครับประกายเพชร เล็กกว่าชัดเจนครับ ทางด้านแก่นสวนมุมน้ำเงินเนี่ยต้องบอกว่าไฟนี้นี่น่าจะเป็นไฟที่ตัวเองเนี่ยอยากชกมากที่สุดนะครับเพราะว่าช่วงที่ชนะติดต่อกันสิบเอ็ดไฟเนี่ยโหยหาเจ้าประกายเพชรอีมิเน้นท์แอร์เหลือเกิน
ถูกต้องครับนี่ครับวันนี้สมใจอยาก โอ้แต่รูปร่างนี่ห่างกันต้องถึงสิบเซนติเมตรครับ แต่พูดถึงประสบการณ์กระดูกการผ่านมวยเนี่ยก็ต้องยกให้กางเกงแดงครับเจ้าประกายเพชรผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะครับ
ก็ กระดูกอยู่ที่แดงครับสดแรงขึ้นมาก็อยู่ที่น้ำเงินแล้วครับวันนี้ชกพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับถือว่าเป็นเวทของแก่นสวนด้วยนะครับ ประกายเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบสอง น่าสนใจตรงนี้ครับนี่คือกลยุทธ์ในการประกบคู่มวยครับให้แฟนหมัดมวยนี่ได้ร้องซีดซาด ใช้ความยาวครับแข้งขวาเตะผ่าหน้าไปเลย
ความสนุกดูเดือดเนี่ยทางประกายเพชรเนี่ยมีรางวัลการันตีด้วยนะครับคู่มวยคู่ดูเดือด ของเวทีมวยลุมพินีครับ
ก็ในการชกกับเดชฤทธิ์ ส.เพ็ญประภาครับ โดนสองนับนะครับแล้วก็กลับมาชนะน็อกได้ครับ
ครับก็ต้องติดตามวันนี้นะครับไม่แน่ครับ อาจจะเป็นไฟที่ได้รับการพิจารณาครับในปี หกสิบ เพราะว่าเรื่องหัวจิตหัวใจครับ ความบ้าระห่ำครับทั้งคู่นี่ ถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่เท่ากันเลยครับ
ไม่ผิดหวังแล้วครับแฟนมวยครับคู่นี้ แต่ก็อย่ากระพริบตานะครับ ต้นต้นนี่อาวุธหนักอาวุธแรงครับมีโอกาสโดนแข้งหลับหรือโดนหมัดหลับอาพักก่อน กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับคู่เอกของรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชรซูเปอร์ไฟท์นะครับแล้วก็ย้ำกับแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับใครยังไม่ทราบช่วยบอกกล่าวเล่าแจ้งต่อๆกันไปครับว่า สถานีโทรทัศน์ดิจิตอลนาวยี่สิบหกนะครับถ่ายทอดสดมวยมันๆห้ายกเต็มรูปแบบมวยไทยเลยนะครับ วันเสาร์ก็ศึกมวยไทยเกียรติเพชรซูเปอร์ไฟท์นะครับจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับวันอาทิตย์คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่จากสนามมวยคมชัดลึกอตกสามนนทบุรีครับอย่าพลาดนะครับสองความมันสองเวทีครับ
ติดตามกันต่อครับบนเวทีครับคู่เอกนำรายการครับ ประกายเพชรต่อน้ำหนักให้แก่นสวนสองปอนด์ด้วยกัน
ก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนนะครับ ผู้ผู้สนับสนุน ใจดีของเรานะครับยังไม่หมดครับแม่ไม่มีท่านไม่มีเราอย่างที่บอกเอาไว้ครับ ขอบคุณยาเกรกคูมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศเคมีเกษตรช้างแดงก็เพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรด้วยคุณภาพที่เป็นมาตรฐานกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดงยาสตรีแพนเค้กมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศ บริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดและผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้าง โตโยต้าไฮลักซ์นีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตนมตาคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกก โตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์การขาย ยี่สิบเอ็ด แห่งศูนย์บริการ สิบเก้า แห่งนะครับซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีโทรเลยครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 คิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ ชุดกีฬากีฬาครับโดยพ่อเลี้ยงคำจันทร์ซาวคำเขตนะครับปุ๋ยตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพกาแฟโฟกัสกาแฟสำหรับท่านชายโดยสจสมคิดมากวงและขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเจียวกูหลาน ชนิดแคปซูลนะครับตราเบอร์หนึ่งสอบถามโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม เก้า เก้า ห้า ห้า
ดูไม่กลัวแล้วนะครับน้องครับแก่นสวนครับ ใช้ความยาวแล้วครับสาดอาวุธยาวๆครับ ประกายเพชรยังเข้าไม่ติดเลยนะครับเนี่ยครับเตะหลุดครับขาสั้นกว่าแน่ครับ เตะหลุดแล้วเจอขวาเลยครับ
ชักจะโดนเหมือนกันครับ ลองรุ่นน้องไม่กลัวอย่างนี้นี่เกมนี่มันสนุกแน่นอนครับ เอาครับ ขโมยต่อยหมัดไปทีหนึ่งครับประกายเพชร
โอ้โหเทียบมุมนี้นี่ชัดเจนครับ ส่วนสูงครับ ไม่ต่ำกว่าสิบเซนติเมตร เอาเจาะล่างมาตามสูตรเลยครับมวยที่ตัวเล็กกว่าต้องเจาะล่างทอนให้ตัวเท่ากันก่อนครับ
อาศัยลูกหนักนะครับทางด้านของประกายเพชร เนี่ยครับ นี่ครับอิจฉาในความสูงครับแม่แก่นสวนก็ยกบังและยังนิ่งๆอยู่ครับ เนี่ยครับถีบซ้ายกรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการนะครับ ก็กระตุ้นให้นักมวยออกอาวุธแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับมวยคู่นี้ออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรก
ประกายเพชรพยายามหั่นช่วงล่างครับ หั่นให้ส่วนสูงนี่มันลงมาเท่ากันครับ แต่เตะไปเนี่ยก็ติดบังสมดครับถ้าเป็นส่วนใหญ่
นี่ครับประกายเพชรก็ยังไม่เร่งเกมนะครับ ถ้าไปเร่งต้นๆนี่เกรงว่าไปปลายครับ แต่ว่าเอาเอาแม่ลักต่อยไปอีกทีนึง เผลอไม่ได้นะครับประกายเพชรนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่ชอบลักไก่ครับ คู่ต่อสู้กาดตกนี่เอานี่มาแล้วโอ้สูตรสำเร็จครับศอกกลับครับฮีรันม้วนแผ่นดิน
มียักเงี้ยงปลาดุกด้วยนะครับประกายเพชรโชว์เลยครับ ดูมั่นใจนะครับอ่าพักก่อนเดี๋ยวกลับมา กลับมาตามต่อนะครับเดินทางมาถึงยกที่สามแล้วนะครับคู่เอกของรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับ ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณแฟนหมัดมวย เรียกว่าตั้งแต่เราประเดิมเริ่มต้นถ่ายทอดสดมาก็อุ่นหนาฝาคั่งนะครับด้วยกำลังใจจากแฟนมวยครับนี่ครับภาพช้าๆครับ แก่นสวนยกนี้ สู้ได้ดีขึ้นนะครับ พยายามจะสอกกลับนะครับทางด้านของประกายเพชร เนี่ยครับ เขาเคยทำได้หลายครั้งแล้วนะครับในการชก กับคู่ต่อสู้
ติดตามกันต่อครับยกที่สามนะครับ คู่เอกนำรายการครับ ดูมุมนี้นี่ใหญ่จริงๆครับ แก่นสวน
ครับยกสาม เชื่อว่ายกนี้ ขึ้นมาเอ้าเอาโดนแล้วนะครับ โอ้ประกายเพชร จังหวะที่พลาดโดนของแก่นสวนไปครับกรรมการวิสุทธ์ยังไม่นับครับ
เดี๋ยวว่ายังให้โอกาสนะครับกรรมการก็อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ แต่ประกายประกายเพชรนี่ไปประมาทรุ่นน้องไม่ได้แล้วนะครับ แก่นสวนก็มีครบทุกอย่างเอาแต่นี่ประแก่นสวนเองก็ต้องระวังหมัดระวังศอกของประกายเพชร ต่อให้แขนดึงแล้วนะครับทางด้านของประกายเพชรนี่
ไปเร่งนะครับเร่งแล้วสุดท้ายพลาดครับเอาครับตอนนี้กลับมารัดกุมอีกครั้งหนึ่งครับ แก่นสวน เป็นฝ่ายเดินเข้าหาวางแข้งขวา อัดเข้าไปครับรูปร่างใหญ่ๆอัดเข้าไปอีกที
โอ้ถึงตรงนี้นี่ไม่ง่ายแล้วครับสำหรับประกายเพชร ของน้องมันไม่กลัวแล้วครับตอนนี้ครับเอาเข่าซ้ายครับวงในทีมขวา ทีซ้ายโต้ ประกายเพชรขวางหน้าไว้ครับโดนยัด เข่ามา อ่าตอนนี้เข่าของแก่นสวนแหลมแหลมคมคมครับ
อาชีพหลักเลยนะครับเข่าครับมาเจอหมัดของประกายเพชร เดินต่อนะครับแก่นสวนมาแล้วครับแข้งซ้ายเบิกทางไปก่อนโอ้ชกด้วยความมีวินัยเลยนะครับวันนี้แก่นสวนครับวางแผนมาเนียบมากครับ รอโต้รอสวนครับมาในก็ตีได้
ก็ถือว่าชกตามที่วางแผนไว้รัดกุมมากครับ แต่บวกด้วยหัวใจที่ไม่กลัวครับเอาครับเดินครับมันสู้ครับเด็กมันสู้เอาศอกกลับ ประกายเพชรต้องโต้ด้วยครับโต้หนักๆให้ต้องขู่น้องนิดนึงอ่ะ
โอ้แต่ดูครับวงใน ล็อกแล้วยัดเข่าซ้ายครับประกายเพชร แก้ได้ไหมแม่ตั้งกำแพงคาไว้ แยกออกมาครับเอาสับชกต่อล้วงลำตัวเอาล้วงแล้วเอาหมัดแกว่งครับแก่นสวนโดนแล้วครับโดนแล้ว โอ้ประกายเพชรถึงเวลาฉายบ้าง
นี่ครับลูกหนักของประกายเพชรครับที่แก่นสวนต้องไม่ประมาทนะครับ อ่าโยนเข่าขวาครับโอ้ มวยคู่นี้ดูยากแล้วนะครับตอนนี้จนถึงตอนนี้บอกว่าดูยากเลยครับ เข้าเขตมวยเข่าแล้วก็จริงนะว่าแต่ว่าลูกหนักของประกายเพชรเนี่ยครับต่อยลำตัวครับเพื่อให้เปิดข้างบนครับ เอาแลกศอกเอาเจอหมัดของประกายเพชรเอาเจอหมัดรับเมาเลยครับ หงายท้องเลยครับ โอ้นี่ครับต้านลูกหนักไม่ไหวครับแก่นสวนศศิประภายิมครับ ดาวรุ่งครับกลายเป็นดาวร่วงไปเลยครับนอนนั้บดาวครับ
โอ จากที่จะน็อกเขาครับสุดท้ายตัวเองนอนครับแก่นสวน โอ้กระดูกไม่ได้มีไว้ต้มซุปครับประกายเพชร ชนะน็อกไปในยกที่สามนะครับ โอ้หนักจริงๆครับประกายเพชร เดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีให้ดู ดูครับว่าโดนอะไรครับโดนอะไรยังไงครับ โดนลำตัวก่อนนะครับเอาแล้วนี่หมัดขวา โอ้เริ่มจะมึนแล้วครับจังหวะนี้
โอ้หลับเลยครับนี่คือควบคุมสติตัวเองไม่ได้เลยนะครับหมัดที่สองครับ ดูครับสีหน้าแววตานี้มั่นใจมากนะครับแก่นสวนครับ ต่อยลำตัวครับ ต่อยลำตัวแก่นสวนยกบางลำตัวแล้วก็แกก็ขึ้นบนครับขึ้นบนสองทีเรียบร้อยครับพักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมา